รวมคำถามจากแบบประเมินตนเองหน่วยที่ สี่ เศรษฐกิจไทย จากเอกสารการสอนชุดวิชา หนึ่งศูนย์หนึ่งห้าหนึ่ง ไทยศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช การส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยตนเอง เรามาเก่งไปพร้อมกันนะ ข้อที่ หนึ่ง การค้าต่างประเทศของไทย พศสองสามเก้าแปด อยู่ภายใต้ระบบใด กไก่ การค้าเสรี ขอไข่ การผูกขาด คอควาย ตลาดนิยม งองู ทุนนิยม เฉลย ขอไข่ ผูกขาด ข้อที่สอง สนธิสัญญาเบาลิ่งเป็นสนธิสัญญาที่รัฐบาลสยามลงนามกับประเทศใด กไก่ ฝรั่งเศส ขอไข่ เยอรมนี คอควาย อังกฤษ งองู สหรัฐอเมริกา เฉลย อังกฤษ ข้อที่สาม ภายหลังการลงนามสนธิสัญญาเบาลิ่ง ภูมิภาคที่มีการผลิตข้าวเพื่อการส่งออกมากที่สุดคือภูมิภาคใด กไก่ ภาคกลาง ขอไข่ ภาคอีสาน คอควาย ภาคเหนือ งองู ภาคใต้ เฉลย กไก่ ภาคกลาง ข้อที่สี่ ลักษณะเด่นของระบบเศรษฐกิจไทยช่วง พศสองสี่เจ็ดห้า ถึง สองห้าศูนย์ศูนย์ คือข้อใด กไก่ เสรีนิยม ขอไข่ ทุนนิยมแห่งรัฐ คอควาย สังคมนิยม งองู รัฐนิยม เฉลย ขอไข่ ทุนนิยมแห่งรัฐ ข้อที่ห้า ผลกระทบของสงครามโลกครั้งที่สองกับเศรษฐกิจไทยคือข้อใด กไก่ เศรษฐกิจตกต่ำ ขอไข่ เงินเฟ้อ คอควาย การส่งออกขยายตัว งองู รายได้ที่แท้จริงของประชาชนเพิ่มขึ้น เฉลย ขอไข่ เงินเฟ้อ ข้อที่หก องค์กรอะไรมีบทบาทสำคัญต่อการวางแผนการพัฒนาเศรษฐกิจไทยช่วงต้นทศวรรษ สองห้าศูนย์ศูนย์ กไก่ กองทุนการเงินระหว่างประเทศ ขอไข่ ธนาคารแห่งประเทศไทย คอควาย ธนาคารโลก งองู ธนาคารเพื่อการพัฒนาแห่งเอเชีย เฉลย คอควาย ธนาคารโลก ข้อที่ เจ็ด ลักษณะเด่นของการเมืองไทยช่วงปีพศ สองห้าศูนย์ศูนย์ ถึง สองห้าหนึ่งหก คือข้อใด กอไก่ อมาตยาธิปไตย ขอไข่ ทุนนิยมแห่งรัฐ คอควาย ประชาธิปไตยครึ่งใบ งองู ธนาธิปไตย เฉลย กอไก่ อมาตยาธิปไตย ข้อที่ แปด ลักษณะเด่นของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ หนึ่ง และฉบับที่ สอง กอไก่ เน้นการแก้ไขปัญหาความยากจนในชนบท ขอไข่ เน้นการแก้ไขปัญหาความยากจน คอควาย เน้นแก้ไขปัญหาความเป็นธรรมในการกระจายรายได้ งองู เน้นการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจ เฉลย งองู เน้นการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจ ข้อที่ เก้า องค์กรใดมีอิทธิพลต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมไทยในช่วงวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจในพศ สองห้าสี่ศูนย์ กอไก่ ธนาคารโลก ขอไข่ กองทุนการเงินระหว่างประเทศ คอควาย องค์การสหประชาชาติ งองู ธนาคารเพื่อการพัฒนาแห่งเอเชีย เฉลย ขอไข่ กองทุนการเงินระหว่างประเทศ ข้อที่ สิบ ผลสำคัญของการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ นับแต่แผนพัฒนาฉบับที่ หนึ่ง จนถึงปัจจุบัน ยกเว้นข้อใด กอไก่ การเจริญเติบโตของกรุงเทพและพื้นที่ใกล้เคียง ขอไข่ ปัญหาความเหลื่อมล้ำในการกระจายรายได้ คอควาย ความเสื่อมโทรมของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม งองู สัดส่วนคนจนเพิ่มขึ้น เฉลย งองู สัดส่วนคนจนเพิ่มขึ้น ข้อที่ สิบเอ็ด การค้าต่างประเทศของไทย ก่อนพศ สองสามเก้าแปด อยู่ภายใต้ระบบใด กอไก่ วางแผน ขอไข่ ตลาด คอควาย ผูกขาด งองู ทุนนิยม เฉลย คอควาย ผูกขาด ข้อที่ สิบสอง ประเทศคู่ค้าที่สำคัญของไทยก่อนพ.ศ. สองสามเก้าแปด คือข้อใด กไก่ อังกฤษ ขอไข่ จีน คอควาย สหรัฐอเมริกา งองู อินเดีย เฉลย ขอไข่ จีน ข้อที่ สิบสาม ภายใต้การลงนามสนธิสัญญาเบาลิ่ง พ.ศ. สองสามเก้าแปด สินค้าส่งออกของไทยที่สำคัญที่สุดคือข้อใด กไก่ ข้าว ขอไข่ ดีบุก คอควาย ไม้สัก งองู ยางพารา เฉลย กไก่ ข้าว ข้อที่ สิบสี่ ผลกระทบของสนธิสัญญาเบาลิ่งที่มีต่อเศรษฐกิจไทยมีหลายประการยกเว้นข้อใด กไก่ การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเศรษฐกิจแบบยังชีพเป็นเศรษฐกิจการค้า ขอไข่ การอพยพเข้ามาของแรงงานชาวจีน คอควาย แรงงานชาวไทยจำนวนมากอพยพเข้าไปทำงานในกรุงเทพและเมืองสำคัญในภาคกลาง งองู รายได้ของชาวนาไทยในภาคกลางอยู่ในระดับสูงกว่าภาคอื่น เฉลย คอควาย แรงงานชาวไทยจำนวนมากอพยพเข้าไปทำงานในกรุงเทพและเมืองสำคัญในภาคกลาง ข้อที่ สิบห้า บุคคลใดผู้อยู่เบื้องหลังนโยบายเศรษฐกิจชาตินิยม กไก่ นายปรีดีพนมยงค์ ขอไข่ หลวงวิจิตรวาทการ คอควาย จอมพลป.พิบูลสงคราม งองู พระยาพหลพลพยุหเสนา เฉลย ขอไข่ หลวงวิจิตรวาทการ ข้อที่ สิบหก ต่อไปนี้เป็นผลกระทบของสงครามโลกครั้งที่สองกับเศรษฐกิจไทย ยกเว้นข้อใด กไก่ เงินเฟ้อ ขอไข่ รายได้ที่แท้จริงของประชาชนลดลง คอควาย การส่งออกเพิ่มขึ้น งองู การอพยพจากชนบทเข้าสู่กรุงเทพสูงขึ้น เฉลย คอควาย การส่งออกเพิ่มขึ้น ข้อที่ สิบเจ็ด ต่อไปนี้เป็นจุดเด่นของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ หนึ่ง และ สอง ยกเว้นข้อใด กไก่ กลยุทธ์การพัฒนาแบบสมดุล ขอไข่ เน้นการลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน คอควาย ธนาคารโลกมีบทบาทสำคัญในการวางแผน งองู พัฒนาประเทศแนวทางทุนนิยมเสรี เฉลย กไก่ กลยุทธ์การพัฒนาแบบสมดุล ข้อที่ สิบแปด ต่อไปนี้เป็นปัจจัยสำคัญที่มีผลต่อการเกิดวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจ พศสองห้าสี่ศูนย์ ยกเว้นข้อใด กไก่ เงินทุนไหลเข้าเพื่อเก็งกำไรในภาคอสังหาริมทรัพย์และเก็งกำไรในตลาดหุ้น ขอไข่ นโยบายปกป้องธนาคารและสถาบันการเงินไม่ให้ล้มลง คอควาย นโยบายเน้นการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศ งองู การเกิดเศรษฐกิจภาวะฟองสบู่ เฉลย คอควาย นโยบายเน้นการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศ ข้อที่ สิบเก้า องค์กรใดมีบทบาทสำคัญในเศรษฐกิจไทย ภายหลังวิกฤตการณ์เศรษฐกิจ พศสองห้าสี่ศูนย์ กไก่ กองทุนการเงินระหว่างประเทศ ขอไข่ องค์การค้าโลก คอควาย ธนาคารเพื่อการพัฒนาแห่งเอเชีย งองู ธนาคารโลก เฉลย กไก่ กองทุนการเงินระหว่างประเทศ ข้อที่ ยี่สิบ ต่อไปนี้เป็นแนวโน้มสำคัญของสังคมและเศรษฐกิจไทย ยกเว้นข้อใด กไก่ การก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ ขอไข่ การขยายตัวของสังคมเมือง คอควาย การปรับตัวเพื่อเข้าสู่เศรษฐกิจโลกแบบหลายศูนย์ งองู อัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจสู่ระดับสูงเมื่อเทียบกับ พศสองห้าสี่ศูนย์ เฉลย งองู อัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจสู่ระดับสูงเมื่อเทียบกับ พศสองห้าสี่ศูนย์ แล้วพบกันใหม่ในหน่วยต่อไป หน่วยที่ ห้า สังคมไทย